ศูนย์ฝึกขับขี่ปลอดภัยฮอนด้า เปิดรับสอนบิ๊กไบค์ทุกแบรนด์ มุ่งยกระดับทักษะขับขี่ที่ถูกต้อง ลดอุบัติเหตุให้เป็นศูนย์พร้อมสานต่อแคมเปญซื้อมอเตอร์ไซค์ รับคอร์สอบรมใบขับขี่ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์ฝึกขับขี่ปลอดภัยฮอนด้า โดยบริษัทไทยฮอนด้า จำกัด ผู้นำวงการขับขี่ปลอดภัยของเมืองไทย จัดงานแถลงข่าวแผนงานส่งเสริมการขับขี่ปลอดภัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก้าวสู่ปีที่ สามสิบห้า ภายใต้โครงการ HondaSafetyThailand ตอกย้ำความเป็นผู้นำขยายการถ่ายทอดทักษะขับขี่ที่ถูกต้อง ประกาศเปิดรับอบรมผู้ขับขี่บิ๊กไบค์ทุกแบรนด์ เพื่อยกระดับความปลอดภัยให้กับกลุ่มชาวมอเตอร์ไซค์ที่หลากหลาย เดินหน้าผนึกกำลังร้านผู้จำหน่ายรถจักรยานยนต์ฮอนด้า เสริมทัพบุคลากร Safety Advisor รวมทีมครูฝึกขับขี่ปลอดภัย พร้อมส่งเสริมความปลอดภัยบนท้องถนนอย่างต่อเนื่อง ด้วยการขยายระยะเวลาแคมเปญซื้อมอเตอร์ไซค์รับคอร์สเรียนเพื่อขอรับใบอนุญาตขับขี่ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้
กิจกรรมในวันนี้ก็จริงๆแล้วกิจกรรมในวันนี้นะครับก็ต่อยอดจากปีที่แล้วนะครับว่าเราได้ทำอะไรไปนะฮะจากจากการที่เราได้ใช้ข้อมูล จากที่เราใช้ทาง เอ ที นะฮะเขาได้บอกว่าอันตรายต่างๆนี้เกิดขึ้นมาเพราะเหตุอะไรมีทั้งความเร็วทั้งเมาทั้ง การที่ไม่รับรู้อะไรนี้เดี๋ยวคุณจุฑามาศจะบอกเลยนะครับว่าปีนี้เราจะทำอะไรสั้นๆง่ายๆนะครับ
ถ้าไฮไลท์สุดเนี่ยนะคะก็คือเป็นการที่เราเปิดศูนย์ฝึกขับขี่ปลอดภัย Honda ของเราทั้ง สี่ แห่งเนี่ยรับลูกค้า บิ๊กไบค์ทุกแบรนด์นะทุกค่ายสามารถที่จะมาเรียนหลักสูตร บิ๊กไบค์ที่เราได้นะคะก็คือเราในฐานะที่เป็นผู้นำขับเคลื่อนความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนเนี่ยเราก็มองว่าสถิติอุบัติเหตุในประเทศไทยเนี่ยยังสูงอยู่นะคะแล้วก็สาเหตุหลักๆมาจากผู้ใช้ที่ขับเร็วนะคะแล้วก็มีพฤติกรรมคาดการณ์ความเสี่ยงที่ไม่ไม่คาดการณ์ความเสี่ยงนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือไม่หลีกเลี่ยงการชนนะคะอันนี้ก็คือเป็นเป็นประเด็นหลักที่เราศึกษาจากข้อมูลการเซอร์เวย์ของทางศูนย์วิจัยอุบัติเหตุแห่งชาตินะคะเราก็เลยเอามาพิจารณาว่าเรามีศักยภาพมีศูนย์ฝึกที่ได้มาตรฐานระดับโลกเรามีครูฝึกที่มีฝีมือชนะเลิศในระดับเอเชียโอเชียเนียนะคะก็คือทุกอย่างเนี่ยเราพร้อมหมดเราก็เลยยินดีที่จะเปิดบ้านเรานะคะให้กับค่ายอื่นผู้ใช้บิ๊กไบค์เนี่ยได้มาเรียนรู้วิธีการขับขี่ที่ถูกต้องนะคะเพราะเรามองว่าขี่ได้ไม่ใช่ขี่เป็นนะคะแล้วก็ถ้าอยากจะขับขี่บิ๊กไบค์ให้ได้ระดับเซียนเนี่ยควรจะต้องมาเรียนกับโปรนะคะ
ครับก็จริงๆแล้วอันนี้ก็คือ ทางพวกเรานะครับก็เป็นสมาคมนะครับสมาคมผู้ประกอบการรถจักรยานยนต์ไทยนะก็ประกอบด้วยยามาฮ่าซูซูกิกาวาฮอนด้านะครับเราก็เปิดใจกว้างครับเพราะว่า เรา ควรจะให้ผู้ที่ใช้รถจักรยานยนต์นะทุกคนนะครับทุกคนนะครับไม่ว่าเขาจะขี่ยี่ห้ออะไรเนี่ยได้รับความปลอดภัยโดยเฉพาะอย่างที่คุณจุฑามาศได้บอกนะฮะว่าการคาดการณ์อุบัติเหตุหรืออะไรจริงๆแล้วทางนักวิชาการเขาเรียกว่าเอ่อ perception failure นะครับก็คือการที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยจะสังเกตเลยนะฮะว่าเขาตัดสินใจไม่ถูกเพราะว่าในที่เกิดเหตุนะครับวิ่งไปชนรถ ที่จอดอยู่ไม่มีรอยเบรกเลยนะครับก็แสดงว่าตัวเขาเอง พอเห็นรถหยุดเขาเขา ไม่ไม่รู้จะทำอะไรดีก็ขี่ทื่อๆไปชนเลยฮะอันนี้มันก็เป็นการที่ว่าตัดสินใจไม่ถูกก็บอกว่า ตกใจทำอะไรอันนี้ก็กลับกลายมาเป็น สิ่งที่ ประเทศเรานี่นะฮะรู้ว่า ไอ้เนี่ยมันมากมันต่างกับประเทศอื่นนะครับเพราะว่าแต่ละประเทศนี้อุบัติเหตุการ เกิดมาสาเหตุไม่เหมือนกันอันนี้อาจจะมาว่าอะไรเมาหรือเปล่าใช่ไหมฮะแล้วเลยไม่รู้เรื่องหรือว่า ไอ้เขาเรียกว่า หลับในจริงๆมอเตอร์ไซค์ไม่หลับในนี่ยังคิดไม่ออกนะฮะว่าว่ามันมีใช่ไหมที่พูดพูดกันนะฮะแต่อันนี้ก็คือ perception failure นะคือเขา เห็นแต่ว่าไม่รู้จะทำอย่างไรฮะอันนี้ก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุที่เยอะที่สุด
ตัดสินใจไม่ใช่ใช่
ไม่ทันนะตัดมาเรียนเรียนรู้นะครับแล้วก็เรามีบังเอิญแหมเรา วิทยาการเราทันสมัยเราก็มีสามารถมี riding simulator ซึ่งก็เหมือนกับนักบินหรือคนขับรถนี่นะฮะเราเอาจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมา ที่เกิดมาแล้วมาจำลองนะครับแล้วก็ทำแล้วก็ออกมาส่งมาในเครื่องให้เขาได้ฝึกจริงๆเลยนะครับกรมการขนส่งทางบกนะครับ เอาวันนี้ใช่ไหมครับจะไปคุยกับคุณจุครับจะเอาไปสอบสำหรับออกใบขับขี่ครับเพราะว่าคนที่ไปเจอกับที่จริงแล้วเจ็บกับมาเจอกับในเครื่องนี้แล้วเขาได้เรียนเรียนรู้นะครับผมว่ามันคุ้มกว่านะครับอันนี้เราเสียเงินไปเยอะแต่ว่า ความคุ้มที่ได้มานี้ สำหรับหนึ่งชีวิตนี่ก็มีความหมายต่อพวกเราเป็นอันมากเลยครับผม
ก็คืออย่างที่เรียนก็คือ สองพัน บาทสำหรับสำหรับลูกค้าที่เป็นค่ายอื่นนะคะก็คือเราคิด rate จากเหมือนกับมาเช่ารถเราอะค่ะก็คืออยู่ใน rate เดียวกันแต่ว่าได้ใช้รถตัวเองนะคะก็คือประเด็นตรงนี้คือทาง Honda เรามองว่าเรื่องขับขี่ปลอดภัยอะเป็นเรื่องของทุกคนเป็นเรื่องของทุกค่ายพอเราลงไปอยู่บนถนนเนี่ยมันก็คือเส้นทางเดียวกันแล้วไม่ว่าจะค่ายไหนแบรนด์ไหนก็เลยคิดว่าถ้าทุกคนเอ่อเรียนรู้เรื่องขับขี่ปลอดภัยอะเราก็มุ่งไปสู่เส้นทางของ Zero Accident ด้วยกันคือถ้า Big Bike เนี่ยจะมีสามระดับนะคะก็คือ บี หนึ่ง ก็คือ Basic นะคะก็ถ้าระดับสองก็จะเป็น Skill ก็คนที่มีความชำนาญขึ้นมาแล้วก็สุดท้ายสูงสุดก็จะเป็น Advanced นะคือเรามองว่าคนที่เรียนจาก Basic เนี่ยพอเขาฝึกพื้นฐานได้เขาก็จะ up ขึ้นมาเรียน Skill แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น Advanced นะคะ แล้วก็จริงๆยังมี Gymkhana อีกนะคะก็คือเป็นอีกคอร์สหนึ่งที่จะฝึกให้กับผู้ขับขี่เนี่ยคล่องตัวมากยิ่งขึ้นเวลาไปเจอสถานการณ์จริงนะคะก็ยิ่งเรียนยิ่งสนุกค่ะ ถ้าเกิดว่าได้มาลองใช่ค่ะ ศูนย์ของกรุงเทพที่ถนนรามคำแหงเนี่ยค่ะเราเปิด night course นะคะก็คือตั้งแต่ห้าโมงเย็นไปจนถึงสามทุ่มก็สามารถที่จะมาเรียนได้นะคะก็รายละเอียดของคอร์สเนี่ยก็คือเช็คได้ในเว็บไซต์นะคะว่ามีเปิดสอนอะไรบ้าง ก็ยินดีอยากจะให้มาใช้ประโยชน์ช่วงเวลาหลังเลิกงานนะคะแล้วก็อากาศไม่ร้อนด้วยที่สำคัญ ช่วงนี้เข้าหน้าร้อนแล้วเนี่ยกลางวันบางคนอาจจะแบบไม่อยากมาเรียน ก็เลือกที่จะมาใช้เวลาตอนเย็นให้เป็นประโยชน์ได้สมัครได้เลยค่ะ เรามีคอร์สเปิดเรื่อยๆนะคะ ติดต่อที่ศูนย์ฝึกกรุงเทพได้เลยค่ะ ก็เดี๋ยวดูแนวโน้มจากกรุงเทพคือด้วยด้วยสถานที่ของกรุงเทพเนี่ยเอื้อเพราะว่าอยู่ในเขตเมืองนิดนึงไม่ได้ไกลจากชานเมืองมากนัก แต่ถ้าศูนย์อื่นเนี่ยก็ต้องพิจารณาความสะดวกของลูกค้าในการเดินทางช่วงกลางคืนด้วยค่ะ
กรุงเทพนี่ครับมาลงสถานีหน้า หน้าเลยนะครับที่อื่นวิ่งวิ่งบนบนฟ้าของเราลอดใต้สถานีแล้วมาขึ้นอยู่ตรงหน้าศูนย์พอดีเลยครับครับก็เรื่องความปลอดภัยนะครับมันเป็นเรื่องของทุกๆคนเลยนะครับเป็นเรื่องที่พวกเราควรจะตระหนักนะครับผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับไม่ว่าจะขับรถจะคนเดินถนนรถมอเตอร์ไซค์รถเก๋งรถบรรทุกนะครับทุกคนอยู่บนพื้นฐานเดียวกันนะครับต้องมีกฎ มีวินัยนะครับเคารพกฎเคารพวินัยนะมีระเบียบนะครับอันนี้เมาไม่ขับขี่นะครับอันนี้ผมเชื่อได้เลยว่าว่าอุบัติเหตุจะเป็นศูนย์นะครับเริ่มต้นได้ที่ตัวคุณเป็นคนแรกเลยครับผม